หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative Yo What's up bro นะครับผมนะคลิปนี้เราอยู่กับยามาโตะฟ้านะครับผมเป็นหนึ่งตัวละครนะที่สามารถรับมือโรเจอร์ได้ดีมากเนี่ยผมพูดเน้นคำมากๆเลยนะเพราะว่าไปเล่นมาโคตรมันเจอโรเจอร์4ตัวใน map นี่คือวิ่งไล่ตบเรียงตัวเลยนะผมมีความรู้สึกว่ามันคือถ้าพูดถึงแชงเขียวเนี่ยมันก็ตบโรเจอร์ดีนะแบบมันว้าไปตบได้ใช่ไหมฮะแต่ยามาโตะมันสุดกว่านั้นนะ คือผมมองว่ายามาโตะเนี่ยคือมันสร้างสถานะโรเจอร์ตอนดึงธงได้ด้วยนะเวลาเราดึงธงถ้าเรามี shield นะครับผมเราสามารถตี3จังหวะเพื่อให้เขาติดสถานะได้ด้วยนะโอ้โหแล้วไอความเสียหายของสถานะ Frostbite เนี่ยมันเป็นสถานะพิเศษนะครับผมเป็นความเสียหายที่เพิ่มขึ้นมาเป็นระดับขั้นนะดังนั้นเนี่ยมันไม่สนเรื่อง def หรือลด damage อยู่แล้วไงโอ้โหเป็น Frostbite ที่ค่อนข้างจะเกรียนนะครับโรเจอร์ขยาดเลยดีกว่าแต่ตัวนี้คนเล่นน้อยนะเพราะว่าประโยชน์ในการดึงธงก็อาจจะน้อยนะครับผมแล้วก็ยุคนี้แชงเยอะยังไงล่ะ ซึ่งเหรียญที่ผมมาใช้เนี่ยเน้นเลยว่าตบโรเจอร์เป็นเหรียญที่ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้บอกตรงนะแต่เป็นเหรียญเกรียนนิดนึงนะเอาไว้ตบโรเจอร์นะครับผมก็คือตีปกตินะก็จะย่น cooldown skill 2-3% โอกาส 30% นะคือย่น 3% เนี่ยต้องใช้ 30% ด้วยนะดังนั้นยามาโตะมันตีปกติเร็วอยู่แล้วนะครับผมนะมันก็สามารถที่จะเด้ง skill 2ได้แล้วถ้าเกิดทำให้เขาติดสถานะ Frostbite ด้วยนะมันก็จะมี passive เด้ง cooldown skill 2อีกนะครับผมเนี่ยอีก 5% หมายความว่าถ้าคุณสมบัติเหรียญรวมไปด้วยเนี่ยก็จะย่นเป็น 10% เลยนะถ้าแบบมัน 30% นะมันออกทุกเหรียญนั่นเองนะเอาเป็นว่ามันเร็วแล้วกันนะครับผมถ้าทำให้ศัตรูติด Frostbite ได้นะแล้วคุณก็ทำ damage นะครับผมโรเจอร์กลัวผมบอกเลยเอ้ยเล่นสนุกจริงๆว่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวไปดูค่า sup กันเลยครับ โอเคค่า sup 166 นะครับผมได้7แท็กนะก็เดี๋ยวคลิปนี้เล่นให้ดูตบโรเจอร์ให้ดูนะครับผมแต่ยอมรับว่าดึงธงสู้เขาไม่ได้นะ <laughs> แต่ว่าฆ่าได้แน่นอนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ใครที่กำลังมองหาไอดีดองไปเปิดกาชาผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ ZOMBIERUSH นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆรวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วยโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ อยากเติมเกมราคาถูกต้องเฟซวัยรุ่นดูไบเท่านั้นเลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับผมเติมทุกแพ็คในเกมจริงลดไปเลยนะครับผม 20-30% ถูกไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นนะโอเคนะครับผมมาอยู่กับยามาโตะนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ตบโรเจอร์ได้ดีไม่แพ้แชงเขียวเลยนะส่วนตัวผมยกให้ตัวนี้ตบได้ดีกว่าด้วยนะเพราะว่ามันตบในตอนดึงธงได้นะครับสร้าง damage ตอนดึงธงได้นั่นเองเดี๋ยวผมมาตบโชว์สาววิธีนะอันนี้เป็น เจอคนในเรือด้วยนะแมตช์นี้ น้องชายจะต้องตกใจนะเอ้ยรอไม่เอานี่ไงตีสวนรอได้ด้วยนะผมเลือกคนน้อยนะดอทมินออกมา อะไรเหรอผมดอทอยู่ยังไงไม่ดอทไปก่อนนะครับผมบาทาเทวะเนี่ยผมเราจะทำให้เขาติด Frostbite ได้คุณดูนะคุณดู cooldown โคตรเร็วมาดิอุ้ยชิวผมหนานะผมนี่แตกแล้วนะโรเจอร์หนึ่งตัว อุ้ยล้มอยู่ใจเย็นอะไรอ้าวทำไมแชง ไม่ไงนะผมเหรียญที่ผมใช้นี่คือมันจะเร็วมากนะผมมันจะย่นเร็วเวลาตีปกตินะนี่เห็นไหมมันจะขึ้นนะครับผมโอกาส 3% นะ อะไรอ่ะแชงอ้าวไม่มีฮาคีอย่างนี้ก็ซวยดิอย่างนี้ก็ซวยดิเห็นไหม cooldown เร็วมากนะครับผมยิ่งติด Frostbite นี่ยิ้มเลยนะ อ้าวเรียบร้อยนะครับผมแชงตุยไปที่เรียบร้อย <laughs> อันนี้น้องรู้จักกันนะน้องรู้จักกันโอเคมาแล้วนะครับผมน้องในเรือนั่นเองโอเคเขาเปลี่ยนเป็นโรเจอร์แล้วนะตอนนี้คือต้องบอกว่าคลิปนี้เราเน้นโรเจอร์เป็นหลักทมินเลยนะโรเจอร์อยู่ไหนโรเจอร์อยู่ไหน ออกมาที อยู่ล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจลงไปดักเลย อยู่นั่นนี่เองโรเจอร์หลบทมินอย่างนั้นเราจะนี่โอ้โหดู damage นะครับผมตีเข้าเป็นหมื่นเลยนะเมื่อกี้แห่ไปทีนึงหลบได้ไม่ว่ากัน โอเคตีเลยนี่ฐานะฟอสไปเอ้าติดมึนอีกปะท้ออุ้ยโดนอะไรวะเนี่ยโดนแชงนะครับผมไม่ใช่แชงดิโดนอะไรวะทำไมมันมีโลมลันได้อย่างไร ไปไหนเหรอโรเจอร์ฮะแกจะเป็นเหยื่อโอ้โหเจอ Frostbite 2ตัวโรเจอร์บอกกูเครียดเลยเพื่อนไปไหนแห่ไปทีนึงเนี่ยครับผมฐานะพิเศษนะโดนอีกปึ้งนี่ไงเห็นไหมอู้ล้มแล้วนะสามารถตีโรเจอร์ได้ตอนมีชิวนะครับผมไปไหนเหรอโรเจอร์ไปไหนอะไรอุ้ยโอ้โหโดนอ้าวเรียบร้อยดิครับผม <laughs> ยังมีชิวอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ แหกเลยนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ โคตรมันนะจริงๆมันนี่แต่เพื่อนต้องกันธงด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราจะดึงธงข้างบนก่อนนะจ๊ะแต่เหรียญนี้ต้องบอกก่อนนะมันไม่มีแท็กเลยนะถ้าคุณจะใช้เซตนี้จริงๆมันต้องมาตบโรเจอร์เท่านั้นเลยนะครับผมมาตบได้จริงๆแต่ว่าเจอแชงเจออะไรสู้ยากครับอันนี้บอกตรงนะ สู้ยากจริงแต่ว่าโรเจอร์นี่คือยิ้มเลยอะชิวๆอะไรเงี้ย อะไรนิกะก็ได้หมดมาดิวะโอ้โหนิกะยังแตกเลยนะ โดนฐานะ Frostbite ไปนี่เองครับผม10 วิสวยๆไปใครมามีโรเจอร์อีกหนึ่งตัวนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะไหวหรือเปล่าถือเรามี shield เราสู้กับโรเจอร์ได้เลยนะ ชิวๆเลยนะครับผมโคตรชอบเลย โอเคมาจบไปสำหรับแมตช์แรกนะครับผมโอ้โหตึงจัดเลยนะแต้ม 8,000 นะยามาโตะนานๆที่จะได้แต้มขนาดนี้เล่นยามาโตะโอเคเดี๋ยวไปพบกับตาที่2กันเลย มหาเทพดองเพชรเปิดให้บริการแล้วนะครับผมมองหาดีดองเพชรราคาถูกหลัก10 บาทก็มีนะผมทักไปหาเฟซ Nut Ruttapol ได้เลยนะครับผมเพื่อรับโค้ดราคาพิเศษให้บอกว่ามาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นั่นเองนะราคาถูกจริงๆกับ ID ดองเพชรกับ Nut Ruttapol เลยนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาตาที่2นะครับผมคุณดูนะแม่งเปิดโรเจอร์4ตัวเลยนะที่ผมโคตรหวานหมูเลยนะโรเจอร์4ตัวคือไม่เจอนิกะเลยนี่ผมสบายใจนะครับผมพวกมันไม่กันสถานะนั่นเองนะยามาโตะเล่นกับตัวที่มันแพ้สถานะนี่บอกเลยโคตรมันมาดูนะดึงลงมาอย่างนั้นเหรอโดดลงมาทำอะไรนี่ติด Frostbite ไปน้องนะครับผมนี่ติดลำดับ1นะติดลำดับ1โอเคไม่ไงลำดับ2แล้วก็แห่ไปทีนึงนี่ครับผมขั้น3แล้วนะ ตัวแข็งโป๊กนะโอ้โหแป๊บโรเจอร์3ตัว4ตัวแม่งแป๊บเดียวโดน5ธงเลยนะนี่มาตีปกตินะครับผมตีปกตินะมันจะคุย cooldown เร็วจัดเลยนะนี่ชิวผมมาแล้วนะ ไอ้ใช้อย่างทิ้งขว้างมาเลยไปไหนโรเจอร์โอ้โหโดน Frostbite ไปลำดับ3นะแข็งโป๊ก ดูมันวิ่งมาแข็งโป๊กเลยนะดอทมินนะย่นอะไรใช้ย่นเหรอนี่แตกเลยนะมันแพ้ Frostbite หนักมากนะครับผมโรเจอร์ โอเคนะแต่ฝั่งเราเนี่ยโชคร้ายนะครับผมมันไม่มีสายโล่เลยนะปัญหาคือพอไม่มีโล่เนี่ยโรเจอร์มันดึงง่ายนะครับผมเห็นไหมมันดึงอีกแล้ว แต่เรามี shield เราบวกได้เลยนะครับเจอโรเจอร์ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใครนี่ครับผมหูฐานะ Frostbite มันโดนหนักนะเขาไม่เด้งเลือดแน่ๆนะครับผมนี่ครับผมแห่ไปทีหนึ่งนะเขาโดนตีปกติก็ไม่ค่อยเด้งเลือดด้วยนะครับผมนี่ตีเห็นไหมแตกอีกเลยโอ้โหเรียบร้อยครับผมจะมาตบผมเก็บหมดนะจะเป็นไข่แน่ไงโซโล่แพ้ฐานะทุกตัวนะอู้เนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นโคตรมันนะผมยามาโตะ meta นี้นะแต่ว่านิกะมันเยอะไงเขาก็เลยอาจจะไม่ค่อยหยิบมาเล่นกันเท่าไหร่นะไปอะไรเหรอดอทมินอะไรแห่ไปทีนึงเนี่ยผม skill เนี่ยมันไม่ค่อยเข้าต้องเอา Frostbite เข้านะ อย่างนี้ก็จบดินี่โดนไปเห็นไหม Frostbite เข้าหมดนะเข้าหมดเลยแล้วเขาติดฐานะนะครับผม ไม่กลัวอยู่แล้วมี shield เห็นไหมแรกเลยนะมี shield แม่งเหมือนมีอมตะอยู่ที นี่ไงโดนไปก่อนไปไหนหนีเหรอไม่ให้หนีจะหนีไปไหนแห่ไปทีเรียบร้อยหมื่นกว่าคุณดูเดี๋ยวมันโดน Frostbite ลำดับ3มันโดนหมื่นกว่าเลยใช่ไหมเมื่อกี้คือหนักมากเลยนะ ไปไหนเหรอฮะมาให้ชิวเขาหน่อยมาให้ชิวซะหน่อยยา เรียบร้อยอย่างนี้ชิวเลยชิวกว่าเยอะนี่ไงคุณดูดิโอ้โหโรเจอร์โดนเป็นแบบบางจ้อยเลยนะ ไปไหนอ้าวเฮ้ยมันดึงมันเอาเลือดนะมันเอาเลือด เรียบร้อยเลยว่ะชีวิตไปไหนโดน Frostbite ทมินไปน้องเนี่ยผมชิวมาแล้วนะเฮ้ยติดตันใจเย็นใจเย็นโอ้โห แม่กำลังมันเลยฮะ <laughs> ไปติดไอ้นี่ติดสั่นโอ้ fail อ่ะ โอเคขอเล่นโรเจอร์นะครับเลย20วิ คือเล่นเนี่ยมันฆ่าได้นะแต่ว่ามันต้องมีสายโล่ด้วยนะ <laughs> ฝั่งเราไม่มีโล่เลยฝั่งเขามีอุ้ยแม่งลงมาอีกนะเป็นกะนะครับผมโอเคหูตานี้ดึงไม่ได้แล้วหรือเปล่า โอเคดอททมิโนเสียธงนุนด้วยนะโอเคไม่เป็นไรครับผมตานี้แพ้ไปครับเดี๋ยวไปพบกับตาสุดท้ายกันเลยครับ เอาละครับตาสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ขอยามาโตะเข้ามานะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะช่องผมคือช่อง Artornative สามารถกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมลงคลิปบ่อยมากนะเดือนหนึ่งก็ลงเยอะมากๆเลยนะครับผมถ้าอยากดูตัวอะไรคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับถ้ามีผมจัดให้นะนี่ครับผมอยากดูยามาโตะตบโรเจอร์ผมก็จัดให้ไม่รอช้าเลยทีเดียวนะครับผมโอเคชิวไม่มีขอบาทาเทวะทมินเลยไปไหนโรเจอร์นี่ครับผมก็โดน damage พิเศษนะเป็นหมื่นเลยนะ จะเด้งเลือดแล้วไงอ่ะนี่โดนไปเลยนะครับผมโหนี่เห็นไหม Frostbite มันโกงมากนะ จะหนีไปไหนเหรอตีเลยนี่จะได้ชิวด้วยไงล่ะโอเคแม้คุมโซนเลยนะมีแฟรงกี้ <laughs> มาจากไหนเนี่ยแฟรงกี้ ตีปึ้งนี่โดน Frostbite เหมือนกันนะไม่มีใครสู้ Frostbite ได้หรอกฐานะที่โกงที่สุดแล้วนะโอ้โห มัน damage มันสุดจริงๆนะผมมีความรู้สึกว่าแบบว่าถ้าเกิดแบบว่าเราทำให้ติดสถานะ Frostbite ได้รัวๆนะครับผมการันตีคือไม่กี่ combo ตายแน่ๆนะเดี๋ยวคุณดูโรเจอร์นี่คือจบไปเลยเรียบร้อยครับผมโดนบาทาเทวะไปก่อนกันธงหน่อยนะจ้าวัยรุ่นนะผมเขามีแชงด้วยนะต้องระวังแชงนะครับผมแต่โรเจอร์นี่บอกเลยว่าชิลชิลเลยนะมาเลยเพ่ โอเคอุ้ยคิงแอร์ไลน์มานะครับผมโอเคแห่ไปทีนึงโอ้โห28,000ยับเลยนะคือสีแดงเนี่ยโดนยามาโตะหนักมากนะครับตัวเนี้ยถ้าแบบเล่นให้ช่ำหน่อยนะผมว่าแม่งเฟี้ยวอยู่นะเนี่ยครับโรเจอร์กลับมาแล้ว1ตัวนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะมาตรงนี้หน่อยมาโรเจอร์จ๋ามาทางนี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเขาไปตรงบ้านนะครับผมเราดักก่อนนะไอ้พวกโรเจอร์นี่มันเกรียนนะครับผมตรงนี้2ธงนี้กะน่าจะไหวอยู่อันแน่มันมาทางนี้นะครับผมมันคิดผิดแล้วมันคิดผิดแล้วไงนี่ติด Frostbite ไปโอ้แต่ผมตีเขาไม่เข้าเลยนะครับผมแต่ต้องโดน Frostbite ไปทีนะ นี่ไงโอ้โหตีออกธงไม่ได้นะครับผมยามาโตะมีข้อเสียแห่ไปทีนึงโอ้โหเกือบแตกเด้งเลือดทมินไปแล้วนะ อะไรยังมีชิวไงน้องโอ้โหผมช้าไปหน่อยนะจริงๆเมื่อกี้ผมน่าจะบาทาเทวะทมินไปเลยโอเครับไปซะแม่เบาจัดนะครับผม มันช้ำมันไม่รอดหรอกมันไม่รอดหรอก <laughs> เว้ยยื้อทำไมยื้อทำไม ยื้ออยู่นั่นแหละเรียบร้อยครับผมนะตบโรเจอร์ชิวเลยนะจะเวล100เวลบูท3อะไรเจอได้หมด คือยามาโตะเป็นตัวที่น่าเสียดายนะคือมันแพ้แชงไงนะครับผมถ้าเกิดมันแบบมันล้างฮาคีได้นี่แม่งสวยเลยนะแชงสู้ไม่ได้นะผมพูดจริงถ้าล้างฮาคีได้นะโอเคธงนำนะระวังแชงนิดนึง ต้องเขาโรเจอร์กลับมานะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปกันก่อนนะขึ้นไปกันก่อนไม่แน่ใจโรเจอร์จะมาทางไหนมันมาทางนี้นะผม ไปไหนน้องนี่แต่เอาออกธงไม่ได้นี่คือปัญหานะผมแต่ฆ่าได้แต่เอาออกธงไม่ได้แห่ไปทีนึงอะไรมีชิวอยู่ทำอะไรไม่ได้เลยชิวผมนี่คือตึงนี่ครับผม skill มาแล้วนะแล้วก็ทำมินไปได้เรียบร้อยโอ้แพ้นะครับ <laughs> คือแม่งโอ้นะมันก็ดึงธงสู้เขาไม่ได้นะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนหวังว่าจะสนุกกันนะพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ